ปีที่ผ่านมาเนี่ย 2554 เราได้ ทำงาน
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตร่วมงาน 32 ปี สมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2555 เวลา 19 นาฬิกา นายไพบูลย์อุปติสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้เข้าร่วมเป็นเกียรติเนื่องในวันก่อตั้งสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดภูเก็ตครบรอบปีที่ 32 ณ ห้องจามจุรี 1 โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต ซึ่งแขกผู้มีเกียรติพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดภูเก็ต มารวมพบปะสังสรรค์กัน โดยบรรยากาศภายในงานเปี่ยมไปด้วยความรื่นเริง นายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่า รู้สึกยินดีที่ได้มาร่วมงานวันก่อตั้งสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดภูเก็ต ทั้งนี้เราได้ทำงานร่วมกันมาหลายปี โดยเฉพาะปี 2554 ที่ผ่านมา ซึ่งเกิดปัญหาน้ำท่วมในภาคกลาง เราก็ได้ทำงานให้ความรู้สึกดีๆต่อกัน ทำงานด้วยจิตอาสา ซึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกคนที่ได้ทำงานร่วมกันถือว่ามีบุญเป็นอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตาม การเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากยิ่งเป็นผู้มีบุญ และได้เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นถือว่าเป็นผู้มีบุญมากที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ผ่านมากำนันผู้ใหญ่บ้านของเราสามารถช่วยเหลือป้องกันน้ำท่วม โดยช่วยกันลำรางอนุรักษ์ที่สาธารณะเพื่อพี่น้องประชาชน ซึ่งร่วมมือกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตตลอดมา ในโอกาสนี้จึงขออวยพรให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาและโชคดีตลอดทั้งปี
ที่ได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ปีที่ผ่านมาจากน้ำท่วม ในภาคกลางเยอะแยะนะครับ ส่วนใหญ่ปัญหา ก็คือบุกรุกที่สาธารณะลำรางต่างๆกำนันผู้ใหญ่บ้านช่วยกันได้แน่นอนนะครับมีหลายพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านไปช่วยกันลำรางต่างๆถือว่า ช่วยพี่น้องประชาชนได้เยอะผมมั่นใจว่าถ้าเราช่วยกัน ดูแลสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยจะเกิดเป็นพลังมหาศาลที่ได้ช่วยพี่น้องประชาชนตอนนี้เห็นท่านผู้มีเกียรติมาให้กำลังใจนะครับไม่ว่าเป็นท่านนายอำเภอผู้การรองผู้การนะครับ ท่านปกครองนะครับท่านปลัดหลายท่านที่มาในวันนี้นะครับถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ ทำงานร่วมกันถือว่า หลายพื้นที่นะครับนายกอบตนายก เทศบาลมากันเยอะแยะเลยครับต้องขอขอบคุณ ถือโอกาสนี้นะครับอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับขอพระพุทธเจ้าอวยพรให้ทุกท่านให้กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านนะครับจงมีความสุขความเจริญนะครับ